ปูไปรยาโพสต์หวานอวยพรวันเกิดสามีมหาเศรษฐี เผยรูปที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เรียกว่านานๆจะมีมาให้เห็นสักครั้งสำหรับโมเมนต์หวานๆของคู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดง ปูไปรยากับสามีมหาเศรษฐี หลังจากที่ทั้งคู่จูงมือกันแต่งงานไปก่อนหน้านี้ ซึ่งปูไปรยาบอกว่าแพลนจะมีลูกหนึ่งคนด้วย และโมเมนต์ล่าสุดค่ะที่สาวปูไปรยานั้นได้โพสต์อวยพรวันเกิดสามีลงในอินสตาแกรมและระบุแคปชั่นสั้นๆว่า สุขสันต์วันเกิดสามีของฉัน รักคุณ กับภาพที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ทั้งภาพเดี่ยวๆของสามี รวมถึงภาพคู่กับปูไปรยาที่บอกเลยว่านานๆจะได้หวานออกสื่อสักที เพราะปูไปรยาที่บอกว่าส่วนมากจะเก็บโมเมนต์ไว้เป็นส่วนตัวมากกว่า รวมไปถึงโพสต์นี้นะคะ ก็มีชาวเน็ตที่ช่วยกันคอมเมนต์อวยพรวันเกิดสามีของปูไปรยากันเยอะมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ